นี่ค่ะ พอเราเดินทางมาถึงค่ะ เพื่อนๆจ๋าไกด์ก็นี่ล่ะค่ะ ขมักเขม้นกับการเตรียมอาหารทำอาหารให้เราทานมื้อเที่ยงนั่นเองจ้าเดินป่าจ้ามาทานอาหารป่านี่จ้าเป็นเมนูอาหารที่ไกด์เตรียมมาจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มาย่างให้เรากินสดๆจ้ามาย่างให้เรากิน แบบ ได้รสชาติจ้ะไม่ใช่ห่อมาแล้วก็มาเปิดกินอันนี้มาย่างที่ทุ่งนาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ระหว่างที่รออาหารสุกจ้าเพื่อนๆจ๋าพรกมลก็ได้เดินออกมาจ้ามาเจอนี่ล่ะค่ะ เจอ การทำมาหากินของ พี่น้องฝั่งทางนี้จ้าเพื่อนๆจ๋าก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราจ้าเพื่อนๆจ๋าก็ หาอยู่หากินเนาะจ้าก็หาปลานี่จ้าแหล่งน้ำเนาะน้ำขอดหรือน้ำขอดหรือน้ำแห้งนั่นเองจ้าก็จะอยู่เป็นแอ่งเป็นแอ่งจ้าเขาก็ออกมาหาปลาจ้าเพื่อนๆจ้าพรกมลก็ได้ถามว่าได้ปลาไหมเขาบอกว่าได้อยู่ได้ปลาซิวจ้าเขาพูดภาษา อีสานหรือ เหมือนพรกมลจ้ะภาษาอีสานจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขาฟังได้พูดภาษาอีสานได้จ้ะแสดงว่า ท่านเป็นคนในพื้นที่ที่นี่จะฟังภาษาอีสานออกจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆจ๋าหาปลาจ้ะได้ปลาซิวจ้ะปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยจ้ะพรกมลสังเกตเห็นจ้ะพรกมลได้ยินเสียงไกด์เรียกอาหารสุกแล้ว พรกมลก็ได้เดินทางกลับมาทานอาหารจ้าเพื่อนๆจ้านี่แหละจ้าอาหารที่ไกด์ได้ทำให้เราทานวันนี้จ้าเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันจ้า อันนี้มาด้วยจ้าเก็บยอด ผักขี้กานั่นเองจ้าเก็บยอดผักขี้กามาพรกมลบอกว่าอุ้ยเสียดายจังไม่มีพริก ไกด์ของเราก็เดินไปจ้าเพื่อนๆจ้าเดินไปเก็บพริก ข้างคลองนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือสวน ของเพื่อนบ้านแถวนั้นแล้ว เขาปลูกทิ้งไว้ เขาก็เดินไปเก็บพริกมาให้จ้าเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะเป็นเมนูอาหารมื้อเที่ยงที่เราทานกันจ้าเพื่อนๆจ๋าเดินมาทานข้าวป่าดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะอาหารการกินของเราวันนี้ค่ะก็จะมีข้าวเหนียวมีขนมปัง มีบาร์บีคิวแล้วก็มีข้าวผัด
อร่อยมาก
พรกมลบอกว่าเสียอย่างเดียวไม่มีพริกจ้าเพื่อนๆจ้าแล้วก็ไกด์สุดรอของเราก็ไปเก็บพริกมาให้จ้าเพื่อนๆจ้านี่จ้าบรรยากาศการทานอาหารมื้อเที่ยงจ้าได้พริกมาแล้วจ้ามื้อเที่ยงที่ กินข้าวป่าจ้าเพื่อนๆจ้าแล้วก็ไกด์บอกว่าทานข้าวไปนะเดี๋ยวผมจะไปเอาเห็ดตรงนั้นก่อนผมไปเจอเห็ดนี่จ้าเป็นเห็ดที่ไกด์ที่ได้เก็บมาจะดอกอย่างใหญ่อย่างสวยจ้าเพื่อนๆจ้า หลังจากที่เราทานมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกกันเดินทางต่อจ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แวะดูเห็ดจ้ะเห็ดที่ไกด์เก็บออกไปนั่นเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าเห็ดตรงนี้ยังอยู่อีกเยอะมากจ้ะไกด์ไม่สามารถเก็บไปจนหมดได้ เพราะต้องใช้เวลาขุดนั่นเองจ้ะเพราะเห็ดดอกใหญ่ ลากยาวจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของดินทำให้เกิดเป็นเห็ดนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋าและ แล้วเราก็เดินทางต่อจ้าเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าคลิปนี้ยังมีอีกเยอะจ้ายังไม่จบทริปจ้าเพราะว่าไกด์จะพาไปเที่ยวอีกหลายที่จ้าเพื่อนๆจ๋าโอเคนะคะ คลิปนี้พร kamol ก็ขอจบ
ที่ เขตนา
ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ของ เชียงใหม่
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
จากเชียงรายอุดรธานี